เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยนะครับ พี่เดี๋ยวขอถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหน่อยนะพี่นะไม่เป็นไรนะ นะครับขอถ่ายหน่อยนะครับพี่ หอยหมดบอกได้เดี๋ยวผมเติมให้นะครับ ขอโทษนะครับ น้ำจิ้มได้ยังพี่ยังนะเดี๋ยวได้แป๊บ ปลาตุ้ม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  ปลาตุ้มมาซีฟู้ดชุดหนึ่งข้างใน ขอถ่ายเลยนะครับ
กับยวนกับลาวข้ามมาบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี รินรินเข้าไปรินเข้าไปเอารินเข้าไปให้มันครบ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 ครัน
ขอโทษนะครับพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหน่อยนะ ครับเดี๋ยวผมพิเศษหอยให้3จาน
ยืดยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่ อาหารช้าหน่อยนะครับวันนี้
คิดเงินให้ได้เงิน
ผมขอถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหน่อยนะพี่นะได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอถ่ายไปลง TikTok หน่อยนะครับ ขอโทษนะครับพี่ถ่ายลง TikTok เลยนะ ได้พี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมพิเศษหอยให้1จาน นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม